สวัสดีค่ะ กลับมากันอีกครั้งนะคะ แป๊บเดียวนี่ครึ่งปีแล้วเนาะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าดวงในครึ่งปีหลังของแต่ละลัคนาราศีจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ อย่าลืมว่า เพจแม่หมอน้ำเองและช่อง YouTube แม่หมอน้ำนะคะ เราใช้ลัคนาในการดู เพราะฉะนั้นแปลว่าคุณจะต้องรู้เวลาเกิดเนาะแล้วพอรู้เวลาเกิดปุ๊บ สิ่งที่ต้องทำก็คือเอามาเทียบกับตารางนี้นะคะ เทียบกับวันเกิดของคุณว่าคุณตกลัคนาไหน แล้วค่อยเข้าไปดูตามลัคนาของตัวเองนะคะ โอเคปะ คราวนี้อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับใครที่ดู YouTube แม่หมอน้ำแล้วรู้สึกโอ้ยแม่นจังเลยถูกใจนะคะ อยากสนใจบริการ wallpaper แก้ดวงนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะที่ inbox Facebook ของแม่หมอน้ำนะคะ แล้วเดี๋ยวแม่หมอน้ำจะจัดการส่องดวงคุณให้ทีละคนแล้วแก้ให้พร้อมกับให้ฤกษ์และคำทำนายสั้นๆไปให้ค่ะ สำหรับใครที่ถูกใจนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ มาต่อกันที่ลัคนาราศีกุมภ์กันบ้างนะคะว่า ดวงครึ่งปีหลังจะเป็นยังไงกันบ้างนะ มาเริ่มดูกันเลย เรื่องการงานกันก่อน มีความโชคดีอย่างหนึ่งค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์คือ สำหรับใครที่ทำงานประจำนะคะ ก็ จังหวะนี้จะเป็นคนสำคัญเป็นพิเศษแหละ คุณจะสัมผัสได้ว่าคุณเหมือนมีความเป็นลูกรักของเจ้านายมากขึ้นเป็นพิเศษนะคะ ในจังหวะนี้เนี่ยก็คือด้วยความเป็นลูกรักนะก็ จะมีคนให้การช่วยเหลือคุณง่ายมาก คุณขอความช่วยเหลือจากใครก็จะมีคนคอยช่วยเหลือคุณอย่างเต็มที่นะคะ นอกจากนี้ตัวคุณเองก็อาจจะต้องช่วยเหลือคนอื่นด้วยเหมือนกัน โดยเฉพาะเพื่อนร่วมงานนะ เพราะว่า ในไพ่ขึ้นมันอาจจะมีเรื่องบางเรื่องเรื่องราวบางอย่างที่คนเหล่านั้นไม่สามารถจัดการให้จบเองได้นะคะ ก็เลยเป็นที่มาว่า ในขณะเดียวกันที่คุณได้รับสิ่งดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ตัวคุณเองก็อาจจะต้องแบ่งปันสิ่งดีๆเหล่านั้นให้กับเพื่อนคนรอบข้างด้วยเช่นเดียวกัน นะคะ นอกจากนี้ในไพ่ขึ้นมันก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของการที่ ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะ มีเกณฑ์ที่จะต้อง รับโปรเจกต์ระยะยาวบางงานนะที่อาจจะทำให้แบบพอคุณรับอันนี้แล้วมันก็จะยิงยาวต่อเนื่องไปเลย5เดือน6เดือนเนี่ยจนถึงจบครึ่งปีหลังนั่นเลยนะคะ ซึ่งทำออกมาได้ดีนะไม่ต้องห่วงทำได้ดีมากด้วย นะคะ ต่อมาสำหรับคนที่หางานอยู่นะถามว่าจะหางานได้ไหมในไพ่ขึ้นอ่ะคือ เกณฑ์ของการได้งานใหม่แทบไม่มีเลย เพราะฉะนั้นแปลว่าคุณอาจจะต้องยังอยู่ที่เก่าไปก่อนนะคะ โดยเฉพาะถามว่าติดเรื่องไหนนะชัดๆเลยคือเรื่องเงินนะคะทำให้คุณยังย้ายงานไม่ได้นะคะ จังหวะนี้ถามย้ายได้ไหมก็ย้ายได้ตรงที่ว่าคุณจะต้องยอมลดเงินเดือนตัวเองนั่นแหละมันถึงจะย้ายงานได้ อันนี้ไปลองชั่งใจดูก่อนว่ารับไหวไหมนะ ต่อมาสำหรับธุรกิจส่วนตัวนะคะ ก็ ทำจัดการได้จัดการงานต่างๆได้นะคะ แต่ว่าการรันธุรกิจให้เติบโตอันนี้อาจจะต้องมีการ ให้ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือเป็นพิเศษนะหรืออาจจะต้องดีลกับคนข้างในนะคะหรือว่ามี connection พิเศษนิดนึง แต่ถ้าคุณมาใสๆเลยไม่มี connection อะไรเงี้ยอาจจะเสียเปรียบคนอื่นเขาบ้างก็แต่ก็ยัง run ธุรกิจได้นะตามปกตินะแต่แค่ถ้าอยากเติบโตคุณต้องไปทางนั้นละ นะคะลองดูแล้วกันว่ามีโอกาสที่จะ ขยับขยายในทางนั้นได้หรือไม่คุณอาจจะต้องลองเช็คดูแล้วว่าคนรอบตัวคุณมีใครที่รู้จักใครเป็นพิเศษหรือเปล่านะคะ แล้วก็อาจจะต้องมีการช่วยเหลือกันหรือว่ามีการแบ่งผลประโยชน์กันนิดหนึ่งเนาะ ต่อมาค่ะในเรื่องของ การเงินบ้างเป็นไง โดยรวมนะคะการเงินของชาวลัคนาราศีกุมในปีครึ่งปีหลังนะมันมีรายจ่ายเข้ามาแหละก็ รายจ่ายที่เกิดขึ้นนะคะมันเกิดจากการที่ ชาวกุมอาจจะต้อง จ่ายเกี่ยวกับ จัดการเรื่องหนี้สินต่างๆแหละมันจะมีเหตุให้คุณได้ก่อหนี้เพิ่มนะคะอาจจะมี 2-3 ก้อนนะคือไม่ได้จำเป็นต้องเยอะนะคือในไพ่ขึ้นน้ำว่ามันไม่ได้เยอะแต่แค่ว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอยากได้ของบางอย่างแล้วมันจำเป็นต้องผ่อน ก็เลยทำให้คุณต้องผ่อน มีรายจ่ายงอกเข้ามานิดนึง แต่ยังคงจัดการได้นะคะแล้วนอกจากนี้ในไพ่ขึ้นจังหวะนี้อย่าไปให้ใครยืมตังค์นะโดยเฉพาะคนในครอบครัวนะคะที่เขามาขอยืม ถ้าคุณ หวังว่าเขาจะได้คืนอ่ะเขาไม่คืนหรอกเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะทำได้คือถ้าเขาขอยืมแล้วคุณสงสารเขาทนไม่ไหวนะคุณให้เขาไปเลยแต่ไม่ต้องให้เยอะนะคะเพราะว่าเขาไม่คืนคุณแน่นะคะดังนั้นจังหวะเนี่ยให้ระวังแล้วก็นอกจากนี้เรื่องของการเซ็นสัญญา เรื่องของการดีลปิดดีลอะไรต่างๆอันนี้ต้องระวังเพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่คุณอาจจะต้อง เขาเรียกอะไร อาจ จะถูกหลอกถูกโกงได้พยายามให้ทนายเข้ามามีความเกี่ยวข้องให้ทางกฎหมายช่วยตรวจสอบอะไรพิเศษสักนิดนึงแล้วจะดีนะคะ ต่อนอกจากนี้นะคะเรื่องของ ธุรกิจส่วนตัวก็คือ ยังคงรันได้ทำได้ตามปกติแต่แค่ต้องระวังเรื่องหุ้นส่วนเรื่องสัญญาต่างๆนี่แหละเรื่องกฎหมายเป็นพิเศษเนาะไม่งั้นคุณอาจจะต้องเสียตังค์เพิ่มจากเรื่องพวกนี้นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ซื้อหวยหุ้นคริปโตถามว่าดีไหมจังหวะนี้แม่หมอมองว่า ไม่เหมาะเท่าไหร่ นะคะสำหรับหุ้นและคริปโตนะคะสำหรับใครที่จะเล่นนะต้องแบ่งไม้ทีๆแต่ในไพ่ขึ้นคือต่อให้คุณแบ่งไม้คุณก็จะยังขาดทุนอะมันมีเกณฑ์อยู่อะมันว่า ถ้ามองเล่นระยะยาวมากๆแบบข้ามช็อตไปปี2ปีอะไม่ติดนะแต่ว่า ถ้าคุณคิดว่าจะเอาให้แบบได้กำไรภายในครึ่งปีหลังเนี่ยนะว่าโอกาสได้ค่อนข้างยากค่ะอย่าเลย ส่วนหวย โชคลาภมีไหมในช่วงนี้จังหวะโชคลาภไม่ค่อยดีเท่าไหร่นอกจากว่าคุณไปมูที่ไหนมาเป็นพิเศษหรือมีดวงเฉพาะส่วนตัวที่มันมีเกณฑ์เรื่องโชคเรื่องลาภเด่นอยู่แล้วอะค่ะอันเนี้ยมีโอกาสแต่ถ้าโดยทั่วรวมๆทั่วไปนะไม่มีค่ะอันนี้ confirm ต่อมาเรื่องของความรัก เป็นยังไงบ้างนะชาวกุม สำหรับชาวกุมที่ยังโสดนะคะ ก็มีเกณฑ์มีคนเข้ามาแหละ แต่ไม่ถูกใจนะคะ เพราะว่าเขาค่อนข้าง ไม่ค่อยมีความเป็นผู้ใหญ่ แล้วเขาค่อนข้างที่จะดื้อ นะ แต่ก็ลองดูก่อน คือชาวตุลอาจจะแบบ พอทำความรู้จักเขามากขึ้น แล้วเขาเริ่มเรียนรู้ เขาก็จะมีเกณฑ์ที่จะให้อิสระเรามากขึ้นด้วย นะคะ แต่สำหรับคนที่มีคนคุย จังหวะนี้ก็ยังคงคุยกันไปก่อนนะ ยังไม่ค่อยชัดเจนนะคะ แต่ว่าคุณจะเริ่มรู้สึกว่ามันสนิทสนมกันมากขึ้นแล้วล่ะ แต่แค่ สุดท้าย คำว่าสถานะจริงๆจังๆว่าเราเป็นอะไรกันเนี่ยอาจจะยังตอบไม่ได้แค่นี้ ต่อมาสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะคะ โดยรวมความสัมพันธ์ก็ยังเป็นไปได้ด้วยดีนะ แต่ว่าในไพ่ขึ้นมันอาจจะมีการโกรธกันงอนกันอะไรกันบ้างนะ แต่ว่ามันสยบได้ด้วยความตรงไปตรงมา เพราะฉะนั้นแปลว่ามีอะไรก็จับเข่าคุยกันตรงๆ แล้วมันก็จะดีขึ้นนะคะ ซึ่งจริงๆชาวตุลก็โอเคอยู่แล้ว แล้วนอกจากนี้ สิ่งที่น่าสนใจคือการมีช่องว่างระหว่างกันและกันของชาวกุมกับแฟนน่ะ มันจะทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นนะ อันนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะ มีงานยุ่งมากขึ้น หรือคุณอาจจะต้องไปโฟกัสอย่างอื่น เช่นลูก หรือเช่น งานใหม่ๆ หรืออะไรเงี้ยค่ะ อาจจะทำให้ โดยรวมคุณอาจจะไปยุ่งเรื่องอื่นนะ แต่ว่าความรักคุณจะดีขึ้นนะคะ ต่อมาในเรื่องของสุขภาพ อันนี้ถามว่าสุขภาพเป็นยังไงนะคะ แม่หมอมองว่าคุณต้องระวังเรื่องเข่า ระวังเรื่องข้อเป็นพิเศษ คืออาจจะหกล้มแล้วแบบข้อหรือเอ็นอักเสบหรืออะไรเงี้ยเป็นไปได้นะ แล้วก็อาการบาดเจ็บระยะยาวนะคะ หรือคุณเข่าพลิกข้อพลิกอะไรเงี้ย คุณต้องระวังเป็นพิเศษนะ แขนขาก็เป็นไปได้ แต่มันจะเป็นเกี่ยวกับบริเวณแบบ ลูกสะบ้า หรืออะไรอะที่มันเป็นข้อศอก ข้อมืออะไรเงี้ย ต้องระวังนิดนึง แล้วก็อื่นๆที่อยากบอก สำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะคะ แม่หมอมองว่าสิ่งที่เด่นนะ ก็คือ ในตอนนี้ เกณฑ์ของคุณคือคุณมีเกณฑ์ที่จะทำอะไรหลายๆอย่างที่คุณไม่เคยทำจนสำเร็จ สิ่งที่ทำได้อาจจะต้องใช้แรงกายแรงใจ แล้วก็ connection จากคนรอบข้างนิดนึง เพราะฉะนั้นแปลว่าเรื่องงานที่บอกไปว่าคุณแบบ รู้สึกว่างานในนี้ทำติดทำนั้นทำไม่สำเร็จ อยากจะทำทำไม่ได้ คุณลองกลับไปคุยใหม่ คราวนี้ลองคุยพร้อม connection ที่มี ปรึกษาเพื่อน ปรึกษาใครก็ตามนะ มันจะทำให้เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นอย่ายึดติดกับผลลัพธ์เดิมๆที่ว่ามันจะไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้นะ มันอาจจะดีกว่าที่คิดก็ได้ เพราะว่า จังหวะที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ จังหวะเรื่องของบริวารเพื่อนรอบตัวคุณมันไม่เด่นเลย แต่ตอนนี้มันเด่นมาก เขาสามารถเกื้อหนุนช่วยเหลือคุณได้อย่างดี เพราะฉะนั้นสถานการณ์เปลี่ยนไปแล้ว พยายามไขว่คว้าเอาไว้ให้ดีนะคะ จบค่ะ